แอบพากย์มังงะ สุดยอดปะป๋าเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุด อ่านได้ก่อนใครที่เพจ ขยันแปลตามอารมณ์นะครับ ตอนที่ 13 คุณพ่อคะ คุณพ่อคิดว่าชินเอ๋อดูดีหรือยังคะ ชินเอ๋อ ถ้าไม่รีบไประวังจะไปโรงเรียนสายนะ ค่ะ เสี่ยวชิง คะ พาฉันตามพวกเธอออกไป ฉันอยากส่งชินเอ๋อไปโรงเรียน คุณแม่คะ วันนี้คุณแม่พาคุณพ่อมารับชินเอ๋อหลังเลิกเรียนได้ไหมคะ ขึ้นอยู่กับชินเอ๋อเลยจ้า ถ้าชินเอ๋อเป็นเด็กดี ชินเอ๋อจะได้รางวัลจากแม่ เป็นพวกเธอ พวกเธอคิดจะทำอะไร พวกเราคิดจะทำอะไรงั้นเหรอ ดูหน้าฉันสิ มันเป็นเพราะพ่อของเด็กคนนี้ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้คำอธิบาย ก็อย่าหวังว่าจะได้ไปไหนเลย ใช่ ค่ารักษาพยาบาล ค่าปลอบขวัญ 200,000 ไม่งั้นเรื่องไม่จบง่ายๆแน่ ดูลูกชายของฉันสิ2 วันมานี้เขาไม่ได้กินอะไรเลยผอมแห้งไปหมดทั้งตัว พูดมาสิ เธอจะเอายังไง อย่ามาว่าร้ายลูกสาวฉันนะ และหลินเฟิ่งก็นั่งรถเข็นอยู่ พวกเธอต้องการใส่ร้ายป้ายสีกันเหรอ ฉันขอเตือน ถ้าพวกเธอกล้ารังแกลูกสาวฉัน เรื่องนี้ไม่จบแน่ <laughs> งั้นเหรอ นางตัวแสบ เชื่อไหมล่ะว่าฉันน่ะ สามารถฆ่าเธอได้ เอ๊ะ คุณไม่ดี อย่ารังแกคุณแม่ของหนู ไม่งั้น คุณพ่อจะต้องตีพวกคุณแน่ เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้น ฮึฝากไว้ก่อนเถอะ พวกเราได้เห็นดีกันแน่ สามี ไหนคุณบอกว่าจะจัดการเขาไง แล้วเราวิ่งหนีทำไม เฮ้ย เมื่อกี้ฉันรู้สึกแย่แปลกๆนะโถ่เอ้ยหลินเฟิ่ง นายท่าน ท่านต้องการให้ดิฉันตามไปสั่งสอนพวกเขาดีไหมคะ ไม่เป็นไร โอกาสมีอีกเยอะ พวกเราไปโรงเรียนอนุบาลก่อน ค่ะ ชินเอ๋อแม่มีธุระลูกเข้าไปเองได้ไหมจ๊ะ ค่ะ ไปก่อนนะคะคุณแม่ เอ๊ะ คุณแม่ยูชิน อย่าเพิ่งรีบไปไหนเลยครับ พอดีผมมีอะไรจะคุยด้วยเนี่ย ผู้อำนวยการหยางมีอะไรเหรอคะ คุณแม่ยูชิน รบกวนไปที่สำนักงานเพื่อมาคุยกันอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ เอ๊ะค่ะ ผู้อำนวยการหยางเป็นคนช่วยให้ชินเอ๋อได้เข้าโรงเรียนได้อย่างไม่มีปัญหา หรือว่ามันเป็นเรื่องของชินเอ๋องั้นเหรอ เชิญนั่งลงก่อนเถอะครับ คุณแม่ยูชิน ลูกสาวคุณกำลังจะจบในปีนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณมีแผนอะไรสำหรับปีหน้าหรือยังครับ ผู้อำนวยการหยาง ตอนแรกดิฉันจองไว้มัน2 ปีไม่ใช่เหรอคะ นี่เพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งปีเอง ผมไม่รู้ว่าจะมีนักเรียน ต้องการเข้าโรงเรียนอนุบาลของผมกี่คนในแต่ละปี แต่ก็ไม่เคยมีใครจองนะ จำนวนและสถานที่ก็มีอย่างจำกัด และต้องแจกจ่ายทุกปี ผู้อำนวยการหยาง ให้ฉันให้คุณไป50,000แล้วนะ ฮ่าฮ่าคุณแม่ยูชิน คุณจะกินข้าวกับอะไรก็ได้ แต่คุณจะมาพูดเรื่องไร้สาระไม่ได้ ที่คุณให้ผมมา50,000หยวนนั่นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ค่าธรรมเนียมแรกเข้าของลูกสาวคุณเท่านั้น เอ๊ะ ปีนี้ฉันจ่ายค่าเทอมไปเยอะมากแล้วนะ คุณ <laughs> ได้เหยื่อแล้ว คุณแม่ยูชินไม่ต้องกังวล หากคุณต้องการอยู่ที่นี่จริงๆ ผมก็พอช่วยหาทางให้คุณได้ จริงเหรอ มันคืออะไรคะ ผมมีให้2ทางเลือก อย่างแรก จ่ายมา1 ล้าน ผมจะช่วยคุณซื้อที่จากผู้ปกครองคนอื่น 1 ล้าน ถูกต้อง แต่ไม่รวมค่าแนะนำจากฉันนะ แม้ว่าซุนหยานจะให้เงินมามากกว่า1 ล้านหยวน แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะขอจากแม่ แล้ววิธีที่สองล่ะคะ วิธีที่สองนั้นง่ายมาก คุณแม่อยู่ชินสวยมาก และได้ข่าวว่าสามีคุณก็พิการ คงไม่ต้องให้ผมพูดเยอะไปกว่านี้แล้ว ถ้าคุณเต็มใจ1 ล้านนั้นก็ไม่จำเป็นแล้วที่จะคุณ ต้องจ่าย ผมจะช่วยคุณเอง ต่อกันตอนที่14กันนะครับ โรคจิต ไร้ยางอาย น่าขยะแขยง คุณแม่ยูชินผมให้โอกาสคุณแล้วนะ ไม่งั้นคิดเหรอว่าลูกสาวของคุณจะเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ได้อะ นี่เหรอไร้ยางอาย ต้องการเข้าเรียนด้วยเงิน50,000 หยวนงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ไม่จำเป็น มีโรงเรียนอนุบาลอีกมากมายในปินไห่ ที่นี่ไม่ใช่ที่เดียวที่ฉันเลือก มีขยะแบบคุณอยู่ในโรงเรียนอนุบาลลูกสาวของฉันน่ะ ฉันรู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้ว อารมณ์รุนแรงจังนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าจะมีที่ไหนกล้ารับลูกสาวของเธอน่ะ ไม่เกินพรุ่งนี้ ฉันจะทำให้เธอกลับมาคุกเข่าขอร้องฉัน บรรยากาศข้างนอก ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ นายหนิงจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อให้เจ้าหญิงน้อยไปโรงเรียน นายท่าน เธอรอฉันอยู่ที่นี่ก่อน ฉันจะเข้าไปดูสักหน่อย ผู้อำนวยการหยางอยู่ที่นี่ใช่ไหม เฮ้ยที่แท้ก็คุณโจกับคุณนายโจลมอะไรหอบพวกคุณมาที่นี่กันเหรอครับ โจต้าหลงต้องการให้ลูกชายของตนเองเรียน เขาจึงให้ฉันมา2 ล้าน ต้นไม้เงินแบบนี้ไม่อาจทำให้ขุ่นเคืองได้ ผู้อำนวยการหยาง คุณเป็นคนรับสมัคร ได้ยังไงถ้าคุณรับเลี้ยงหมาแมวทุกชนิดแบบนี้ระดับโรงเรียนอนุบาลของคุณคงจะลดลงแน่ คุณโจคุณหมายความว่ายังไงครับ ใครกันที่ไม่ลืมตาดูและกระตุ้นพวกคุณผมจะไล่มันออกเอง จะใครซะอีกล่ะ ก็นางจิ้งจอกที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่ไง เพราะนางนั่นทำให้ลูกชายของฉันกลัว ฉันต้องให้ ไปเข้าทางประตูหลังช่างโชคไม่ดีเลยจริงๆ ลูกสาวของเจียยูชิน หลินยูชิน ไม่ต้องกังวลไปครับทันทีที่ปิดเทอมนี้เธอจะไม่มีสิทธิ์ได้เข้าโรงเรียนนี้อีก ไม่มีทาง ฉันยอมทุ่มเงินมามากมายเพื่อให้ลูกชายฉันเข้าโรงเรียนนี้ และจะให้ลูกชายฉันมาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับสัตว์ป่าหญ้าได้ไง ฉันจะให้เงินอีก1 ล้าน ไล่เธอออกไปเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า โจต้าลงช่างเป็นต้นไม้ ทำเงินให้ฉันจริงๆ คุณโจไม่ต้องกังวล เดี๋ยวผมไปจัดการให้ ปิง พระเอกมาแล้วจ้า ใครกันเข้ามาโดยไม่เคาะประตูได้ยังไงฮะ ลิงเฟิง นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แกเป็นใคร แกเข้าผิดห้องหรือไงฮะ เพี้ยตบเลย ไอ้ เขากำลังจะฆ่าคน แกหยุดเดี๋ยวนี้ ที่นี่โรงเรียน แกคิดจะทำอะไร ถ้ายังจะพูดอีกสักคำ ฉันจะตัดลิ้นแกทิ้ง คนที่น่ากลัว คนนี้เป็นใครกัน ทำไมไม่พูดเหมือนอย่างตอนนั้นล่ะ ตอนนี้เป็นอะไรไป หลี่เฟิง นายปล่อยฉันไปเถอะ แกยังต้องการเอาชนะภรรยาของฉันอยู่อีกใช่ไหม งั้นมือของแก คงไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว อ้ายเหยียบแล้ว <laughs> ลินเฟิงพวกเราผิดไปแล้ว ได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกเราขอโทษ พวกเราไม่กล้าอีกแล้ว ได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ พวกแกต้องออกจากปินไห่ภายในวันนี้ ไม่อย่างนั้น ฉันก็ไม่รับประกันหรอกนะ นี่แกเป็นใคร แกรู้สิ่งที่แกกำลังทำอยู่หรือเปล่า ได้ พวกเราจะออกไปจากที่นี่ทันที ฉันจะให้โอกาสแก อธิบายมาซะ ว่าทำไมแกถึงเล็งมาที่ลูกสาวของฉัน เอ๊ะ ลูกสาวของแก ลินยูชิน นี่แกเป็นสามีที่พิการของเจียชินเย่งั้นเหรอ ฉันยางเทียน ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลในการที่จะทำอะไร ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอะไรให้เธอเข้าโรงเรียนเลย ฉันสามารถส่งคนไปจัดการเธอก็ยังได้ แล้วทีนี้แกจะทำอะไรล่ะ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม